เบื่อตอนนั้นเบื่อจริงๆแล้วอะ
เออ คือหาอะไรก็ได้ที่จะมาแก้ไขตรงนั้นซะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันมันไม่มีแต่บวกไม่มีลบอยู่แล้วกิน
อ่าฮะ
ก็ลองลองเอามาทานดูซื้อของเดียวก่อนค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าไม่แน่ใจ
ครับ
อืม
ซื้อมาทานทานไปเรื่อยก็ไม่ได้ มีความรู้สึกเลยค่ะนะ เอ๊ะ
เป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเออ
แฟนเฟิร์นเออรู้สึกว่าเออทำไมตัวเองดูอารมณ์ดีขึ้นนะ
เออ
เออแล้วทำไมผิวผิวพรรณที่ได้มาเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าทานแล้วเลือดลมอ่ะเออเราไวทองก็เสียวเลือดลมใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ ครับ
อืม
พอทานแล้วเออ ผิวพรรณเราดูดีขึ้นนะ
เออเออ
ครับ
แล้วก็แบบ
คือมันจะเหี่ยวก็เหี่ยวก็ไม่เป็นไรแต่มันดูดีอ่ะมัน
ใช่มันมันไม่ไม่ใช่มันตอนนั้นมันมันไม่ใช่ว่าเหี่ยวมันมันดูแห้งแห้งแรงแรงไม่
มองคล้ำอะไรเงี้ยนะ
อืม
หมองค่ะไม่มีน้ำไม่มีนวล
เออ ครับ
ครับ
หาตอนนี้มันดูดีขึ้น
ครับ
แล้วก็หน้าตาเราก็ดีขึ้น
อืม
อืม
จิตใจเราก็แบบ เบิกบานขึ้นอ่ะ
ครับ
อืม
มันดีขึ้นทุกอย่างเลยคนรอบข้างก็โอเคกับเราเราก็เออ
แน่นอนเลยว่าในวัยนี้เนี่ยบางทีไปเจอเพื่อนเจอฝูงอะไรเนี่ยต้องมีการมานั่งสังสรรค์กันบ้างแหละ ความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ย เพื่อนฝูงแต่ละคนเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมพี่สุนี
ค่ะอันแรกที่เขาทักคือว่าพอเราลุกเดินเนี่ยแล้วแล้วก็ยังคนเราพอมันดีขึ้นเราก็ไม่รู้สึกตัวแบบเอ้ย
อ่า
อ้อยทำไมเราตัวเองลุกได้คล่องแคล่วจังเลยอ่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนเวลาจะลุกก็เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืดขาก่อนพักเออเราลุกอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ลุกคล่องแคล่วโดยเราเราไม่รู้ตัวเลยพอเพื่อนทักเอ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนทำไมตัวเองลุกได้คล่องแคล่วมากเลยบอก
ครับ ครับ โอ้ เออ
เออจริงว่ะเออทำไมเราเป็นอย่างนี้
เออ
อ๋อเราได้อยากยาตัวเก็บคูตัวนี้นี่เองอ่ะ
สุนีเธอไปทำอะไรมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ฮะไม่ทำอะไรมา
เพื่อน เธอไปทำอะไรมาเธอทำไม
ใช่
แบบเดินคล่องแคล่วอย่างนี้อย่างนี้นะ
ตัววันนี้เห็นแรกเลยหนึ่งก็คือผิวพรรณ
โอ้โห อ่าฮะ
ผิวพรรณทำไมตัวเองดูเปล่งปลั่งตัวไปซื้อครีมอะไรมาทาไปกินยาอะไรมาหรอทำไม
ครับ อืม
อืม
มันดีอย่างนี้
อืม
โอ๊ยตัวเดียวเลยอ่ะ
ครับ
ที่แรกๆเราซื้อมาเนี่ย หวังอย่างเดียวคือเลือดลมใช่ไหมพอเราซื้อมาแล้วโอ้โห
ครับ
มันได้กับให้เราเนี่ยทวีคูณเลย
อ่าฮะ
อืม
ได้ผิวพรรณกลับมาขาแข้งดีขึ้นอารมณ์อารมณ์ดีขึ้นเพราะพอเลือดหมุนเวียนดีอารมณ์เราก็ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
ได้ครอบครัวได้ลูก กลับมาไม่เบื่อหน้าเราลงมาก็
เออเออ
เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเมื่อก่อน
พี่สุนีอยากรู้คำตอบไหม ว่าอะไรที่ทำให้พี่สุนีเปลี่ยนแปลงได้เพราะเก๊กกูเนี่ย
อยากมากเลยอยากอยากทราบมากเลยค่ะ
นี่ไงต้องถามผู้เชี่ยวชาญเลยพี่ดิเรก
ครับผม ครับ
วัยทองอ่ะ ทุกอย่างมันเสื่อมหมดแล้วอ่ะ
อือฮึ
แล้วพอมากินเก๊กคูเนี่ยกลับมีชีวิตชีวากลับสดใสขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้นพี่มันคืออะไรเนี่ย
ครับผม อ่าก็คือในเรื่องต้นของคนที่เป็นวัยทองเนี่ยก็จะพบว่าในส่วนของสตรีหรือผู้หญิงที่มีอายุเกินสี่สิบขึ้นไป
อ่า นะครับ
หรือว่าสี่สิบ
สี่สิบนี่เข้าสู่วัยทองแล้ว
อ่า เริ่มเข้าสู่แล้วครับอาการก็คืออาจจะนอนไม่หลับ
อ่าฮะ ครับ
นะครับกระสับกระส่าย
อืม
มีอาการร้อนวูบวาบในร่างกาย
อืม อ่าฮะ
หรือถ้าเกิดว่าเป็นแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็นหยินกับหยางในร่างกายเนี่ยมันไม่สมดุลกัน
อ่าฮะ ครับ
ครับอาจจะร้อนหรือเย็นมากกว่ากัน
อืม
ก็เลยเกิดทำอาการ หงุดหงิดใครพูดอะไรไม่ก็หูนิดนึงก็ฉุนเฉียวขึ้นมาแล้ว
อืม เออเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
เป็นค่ะ
โอ้ชัดเลยอ่าต่อเลยครับ
ครับผม คราวนี้พอ มาทานยาสมุนไพรที่ว่าชื่อว่าเกคูเนี่ย
ครับ
สมุนไพรสามตัวหลักๆที่ช่วยในเรื่องของสตรีนะครับที่อยู่ในเรื่องของวัยหมดประจำเดือนเนี่ย
ครับ
สองตัวแรกก็คือ อ่าตังถังเช่านะครับแล้วก็ซัวเอีย
อืม ครับ
สองตัวเนี่ยสมุนไพรจีนสองตัวเนี่ยสรรพคุณเขาเป็นยาเรียกว่าเสริมร้อน
ครับ
ครับแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะ
ครับ
บำรุงช่วยสร้างฮอร์โมน
อ๋อเพราะว่าวัยทองปุ๊บฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
ฉะนั้นอันนี้ช่วยสร้างฮอร์โมน
ช่วยสร้างฮอร์โมนที่มันขาดหายไปเนี่ยให้มันเติมเต็มขึ้นมา
ครับ
โดยเฉพาะซัวเอียเนี่ย ถ้าเกิดว่า ผมแนะนำให้สตรีทานยาตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าซัวเอียเนี่ยป้องกันการตกขาว
ครับ อืม
อ่าสตรีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้เรื่องนี้เยอะ
ครับ
นะครับตอนนี้ พอทานยาที่ปุ๊บเนี่ย ตัวตังถังเช่าเนี่ยเขาจะไปช่วยสร้างฮอร์โมนเพศหญิงให้มันมาสมดุลกัน
อืมฮึ อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเนกุย
นี่กุย
เนกุยเนี่ยเป็นยาเสริมร้อน
อ่าฮะ
นะครับพอคนเราเนี่ยบางทีเย็นมากไป
ครับ
อ่าร้อนมากไปก็ทำให้ร่างกายนั้นไม่สมดุล
อืม ครับ
ตัวเนกุยเนี่ยจะเสริมร้อนเพราะว่า
ครับ
คนที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าเนี่ย
อ่าฮะ
ครับ เขาจะเข้าไปช่วยเรื่องลดอาการปวดเข่าเนี่ยให้น้อยลง
อ๋อ
นี่คือตัวเนกุยนะครับ
อ่าอ่า
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของเกากีจี้พวกต่างพวกนี้เป็นเป็นสมุนไพรที่เสริมกันขึ้นทั้งหมดเลย
บำรุงทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พอสภาพหยินจาง
ครับ
ร้อนเย็นในร่างกายมันดีขึ้น
อืม
นอนก็จะหลับ
อ่า
พอนอนหลับปุ๊บเลือดสูบฉีดได้ดี
ครับ
นะครับ สารอาหารไปเลี้ยงตามส่วนต่างได้ดีร่างกายฟื้นฟูได้เร็วผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งนะครับมีน้ำมีนวล
ครับ ครับ ครับ
อาการหงุดหงิดต่างๆก็จะน้อยลงมา
โอ้โห
ครับผม
นี่แหละครับแล้วก็อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งยาสตรีชนิดน้ำเนี่ยเหมาะไหม
อ๋อค่ะ อ๋อ
ดีมากเลยครับ
สำหรับสตรีวัยทองด้วยเนี่ย
อ๋อค่ะ
ทานคู่กันไปเลยครับ
ครับ
สรรพคุณของยาสตรีเนี่ยก็ช่วยเรื่องของผู้หญิงในเรื่องของอ่าผู้หญิงก็คือเรื่องของถ้าเกิดว่าผู้หญิงคลอดส่วนมากเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ไฟ
ครับ
สมัยนี้อยู่ไฟน้อยมาก
อืม
ก็จะช่วยเรื่องของการแทนการอยู่ไฟได้
อ๋อนี่ควบคู่กันไปเลยนะฮะ
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าขึ้นเป็นอย.จริงๆแล้วยาเกรกคูเนี่ยขึ้นเป็นทะเบียนยานะครับ
อ๋
โอ้
อย.
อ
เนี่ยก็คือ เป็นองค์การอาหารและยา
ครับ
ตรวจแค่สารปนเปื้อนไม่เยอะเท่ากับยาเท่ากับจดขึ้นเป็นทะเบียนยา
ทะเบียนยา อืม
แต่เกรกคูเนี่ยเป็นสมุนไพรจีนที่จดขึ้นเป็นทะเบียนยาเพราะฉะนั้นยากกว่าอย.หลายเท่าครับ
ครับ อืมเห็นไหมพี่สุนีเชื่อใจได้เลย
ค่ะ ค่ะอันนี้อ่ะดิฉันขอเสริมนิดนึงแล้วก็ก็กระดาษที่จะพูดนะแต่คิดถึงว่ามันก็เป็นประโยชน์กับชีวิตคู่ของคู่อื่นๆใช่ไหมคะเ
ครับ อ่าฮะ
อืมครับ
พราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยดิฉันก็มีปัญหาเรื่อง ครอบครัวค่ะก็คือเกี่ยวผู้หญิงนะคะ
ครับ ครับ
เวลาจะ แฟนจะมาเงี้ยเราก็ไม่มีอารมณ์ตรงนั้นให้นะคะแต่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ตั้งแต่เราทานยาตัวนี้เข้าไปอ่ะ มันกลับมาเหมือนเดิมค่ะดีขึ้น้
โอ
อืม
เจอเลยแค่ น่าจะบอกต่อกับครอบครัวอื่นๆที่เขาอาจจะบางคนจะมีปัญหาครอบครัว
อ่า ครับ
เกี่ยวกับตรงนี้นะคะ
คือปัญหาครอบครัวเนี่ยนะเกิดขึ้นมาเยอะแล้วก็ปัญหา
ใช่
อืม
หนึ่งก็คือการหย่าร้าง
ใช่ค่ะ
แต่งงานกันมา ยี่สิบสามสิบ ปีมาหย่าร้างกันตอนแก่เนี่ยโอ้โหลำบากนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยู่ยังไงล่ะเอออันนี้ก็เป็นส่วนดีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แหมสุดยอดเลยครับพี่สุนีครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เรื่องราวของยาเก๊กคูที่สำหรับผู้ที่ใช้งานจริงแล้วนะครับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงเนี่ยก็มายืนยันให้กับคุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าสำหรับสตรีวัยทองเก๊กคูช่วยคุณได้จริงๆพร้อมกับยาสตรีชนิดน้ำเนี่ยนะครับแล้ววันนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี่นะครับ ในช่วงเทศกาลนะครับพี่สุนีเทศกาลปีใหม่ทั้งปีใหม่ไทยและก็ปีใหม่จีนวันตรุษจีนเนี่ยที่จะถึงในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยกระเช้าของขวัญเขาก็จะใส่พวกอาหารเสริมดีๆบางท่านเนี่ยบอกว่าใส่เหล้าไม่ได้ตอนนี้ใส่เหล้าบอกบอกถือว่าแช่งแต่ถ้าใส่เก๊กคูเข้าไปเนี่ยถือว่าอันนี้แบบว่า อยากจะดูแลอยากจะให้เก๊กคูที่ดูแลคุณนะครับเอามาใส่เป็นเนี่ยเห็นไหมกระเช้าน่ารักทีเดียวนะฮะ
อ่า
ค่ะ
เอาเป็นของขวัญของฝากได้เหมือนกันในเทศกาลนี้นะครับถ้าหากคุณผู้ชมสนใจทำแบบนี้ก็แม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์จริงๆเพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นถูกแสนถูก นี่มีทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่ากล่องนะครับเท่านั้นเองแต่วันนี้นะครับโปรโมชั่นหนึ่งกล่องเนี่ยปกติห้าร้อยบาท
ครับ
นะครับครั้งนี้พี่สุนีไม่ต้องซื้อหนึ่งกล่องแล้วนะห้าร้อยบาทอย่าไปซื้อพี่สุนีลงทุนสี่กล่องพี่สุนีได้เพิ่มอีกหนึ่งกล่องทันทีได้แถมหนึ่งกล่องทันที
โอ้โห
อืมครับ
ถือว่าห้ากล่อง สองพัน บาทโอ้โหสุดยอดไหมฮะ
ค่ะ
รีบโทรศัพท์เข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างล่างจอนี้นะครับแล้วก็สั่งซื้อเข้าไปอย่าลืมครับของขวัญของฝากนี้จะมีคุณค่ามากสำหรับคนที่ได้รับทีเดียวนะครับเอาละวันนี้ขอบคุณพี่สุนีมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราขอบคุณมากครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ดิเลกด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
รายการรู้ไว้ไม่ป่วยลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับเรื่องราวดีๆครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ
เกรกคู่ บังอาจหมูหันมันโถ เอาตัวมันไปขัง รอการไต่สวน
ครับท่านเท้า ใต้เท้า คดีแค่นี้ทำไมต้องตัดสินรุนแรงขนาดนั้นด้วยล่ะ
ท่านไม่รู้อะไรหรอก เกรกคู เป็นยาบำรุงที่ดีที่สุดในยุทธภพ แม้แต่ตัวข้าเองยังกิน เกรกคู เกรกคู
ผลิตจากสมุนไพรจีนเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกายประกอบด้วยอีอียิ่งเน็กกุยเกากี้จีตัวจ้ออิมเอียงคักตังทังเช่าโง่บี้จีและส่วนประกอบอื่นๆได้รับการขึ้นทะเบียนสำหรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา
เกรกคู
สมุนไพรเกรกคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
แต่กินอะไรอ่ะ
อืม เรียกแปลกแล้วบอกให้เรียกว่าเฮียว่าเฮีย
เฮียแข็งแรงจังเลยเฮียกินอะไรอ่ะ
เก๊กคู เก๊กคู
ผลิตจากสมุนไพรจีนเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกายประกอบด้วยอีอียิ่งเน็กกุยเกากี้จีตัวจ้ออิมเอียงคักตังทังเช่าโง่บี้จีและส่วนประกอบอื่นๆได้รับการขึ้นทะเบียนสำหรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา
สมุนไพรเกรกคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
คุณยังอยากมีผิวที่ขาวขึ้นไหม ปัจจุบันเซเวลินไวท์เทนนิ่งผ่านกระบวนการ